เดี๋ยวนะ
แนวแกงใส่กัน
โอ้ย อย่างนี้ผักติ้ว
ผักติ้ว
<laughs> ของคู่กันพี่น้องผักติ้วนะ ผู้หมานพี่น้องงามงามของเราผู้ดอกไงนะ โอ้ย เบิ่งของ ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาคือเก่าเลยพี่น้อง เข้าป่าคือเก่าครับผม ป่าเก่า หมายเก่า ที่เก่าเวลาเดิม เห็ดเผาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานก็สิมาอีก เพราะมันแตกค่ำก่อนครับเมื่อวาน มามื้อนี้มันสิแตกอีกบ่ซั่นดอก ไปพี่น้องไป ไปลุ้นนำช่างน้อย สวัสดีเอฟซีช่างน้อยพาเพลินทุกคนนะครับเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม มื้อนี้ก็มาหลายให้ก่อนพี่น้อง ทีมงานรถที่บ้านอื่นก็มาเต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปหากันนะครับ มาไปแต่กลุ่มบ้านเดียวกัน เพราะว่าย้านโควิดครับผม ก็ไปนำกลุ่มเดียวกัน แต่บ้านอื่นบ่ได้ไปหากันครับผม อยู่คนละฝั่งครับผม ไปพี่น้องไป ไปลุ้นกันครับผม พี่น้อง พี่น้องนะ พี่น้องนะ โอ้ แตก พี่น้อง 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 นี่ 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 งามคักงามแน่ละ
ดอกบักใหญ่
โอ้ย หามึง หาหมู่ หาหมู่ มีหมู่ปะ มีหมู่ปะ ใส่ โอ้ นี่ละ นี่ นี่มาพี่น้องนะ นี่ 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 ถ้ามันแตกพูยูพี่ พี่น้องนะ ฮะ นี่มันแตกว่ามันเอาวัน กำลังขึ้นมาพี่น้อง หาหมู่ หาหมู่นะ มีหมู่ปะ มีสองดอกหั่นติ
มีสองดอก
พี่น้องนะ งามปะ หมานพี่น้อง หมานซุมื้อเลยแล้วพี่ละ โอ้ย มื้อนี้แฮงดอกใหญ่กว่าหมู่พี่น้องมื้อนี้ละ เพราะกว่าสิมาอีก เพราะมันดอกใหญ่ มื้อนี้มันแตกวัน มันค่ำก่อน จนมืดคาป่าพี่น้องวันน่ะ นี่ละผู้หมานกว่าหมู่ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ลักลักนั่น พี่น้องนะ ดอกใหญ่ครับบ่พี่น้อง ทีมงานเก่าเลยพี่น้อง โควิดบ่ย้านนะพี่น้อง เพราะว่ามาแต่บ้านเดียวกันนะ บ่ได้ไปทางอื่น บ่ได้ไปหาหมู่เพิ่นนะครับ ไปให้เห็นเอิ้นเด้อ สิถ่ายให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง ทางช่างน้อยก็กำลังได้พี่น้องมื้อนี้ ช่างน้อยก็หมานแน่อยู่ครับ เห็นบ่ หมานก็เมื่อวานจังน้อยพี่น้อง ข้าหลงป่าวันน่ะ <laughs> ช่างน้อยหลงป่าพี่น้องวัน หลงป่าเอามาเอาน้ำเย็นว่าสิเข้าไปหาหมู่ อ้อมไปบักไกลพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเลยวันมื้อนี้ก็แค่แน่อยู่ครับ บ่ทันได้ค่ำ หาพอได้หาเติม ถ้าได้แกงนำหมู่มื้อแลง ไปพี่น้องปะ มาลุ้นนำกันครับผม บรรยากาศป่ากุ้งของเก่าเลยพี่น้อง บรรยากาศ ทีมงานจะเข้าไปไส เข้าไปข้างในอยู่นะครับผม ไป ไปลุ้นนำช่างน้อยครับผม พี่น้อง พี่น้อง เอาขวดพี่น้องนะ อาวุธประจำกายช่างน้อยคือเก่าเลยพี่น้อง มันแตก ขึ้นเล่นขึ้นเล่นนี่พี่น้อง แล้วก็อยู่เหง้าเห็ดนี่พี่น้องครับ เหง้าเห็ด เอ้า โอ้โห แล้วพี่น้อง พี่น้องนะ งามคักงามแน่พี่น้องนะ โอ้ย ปากอย่าปากแห้ง อย่าปากแห้ง เดี๋ยวนะงามครับบ่ มันเป็นโมงเสร็จแล้วพี่น้อง งามคักงามเนี่ยบ่พี่น้อง หาอีกให้นะ แต่ก่อนเห็นเห็ดเนี่ยบ่ป่าเลยพี่น้อง ย่านเขาเจ้ามา เก็บใส่ เก็บใส่ตะกร้าโลด <laughs> พี่น้องนะ มันเปิ้นนะพี่น้อง เปิ้นล้นอยู่ นี่ละ ยามมันหมานจังซี่เนาะพี่น้องนะ นี่ดอกหนึ่งนะ มันหมานจังซี่แล้ว หลายคัก <laughs> หาก่อน หาก่อน ดูนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าช่างน้อยสิหมานบ่มื้อนี้ แต่ว่าก็สิบ่ได้หลายส่ำหมู่บ้านบ่เนาะ บ่สิได้หลายกว่าวัดอยู่พี่น้อง มื้อนี้บ่หลงป่านะ นั่นครับทีมงานไปแล้วพุ่นนะ เข้าป่าไวๆแล้ว คันเห็นเอิ้นเด้อ เอฟซี เบิ่งเนี่ย มุนอุ้ยปุ้ยได้อพี่น้อง ห้อยเคียละนะครับ ห้อยเคียมุนอุ้ยปุ้ยครับ มันสิอยู่นำเหง้าเพ็กเด้อพี่น้อง มันสิแตกผู้ยูพี่ยี่อยู่ บางเทื่อมันขึ้นมาทันใดคือจังอันนั้นอยู่ ผู้ยุขึ้นมานะพี่น้อง แล้วมันห้อยเคียละ มุนเบิดละ มันออกหลายพี่น้องนี่ ออกหลายคักหลายแนวนี่ เออ ตันซ่อนนี่ไหม หาตื้ม หาตื้ม ดอกน้อยๆก็หลายๆเลยพี่น้อง ดอกน้อยๆ พี่น้อง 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 ปาด พี่น้องละ ดอกเดียวพี่น้อง ดอกหนึ่ง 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 <laughs> งามคักงามแน่พี่น้อง เฮ้ย แตกบ่ พี่น้อง เบิ่งผลแล้วพี่น้อง คนเห็นอีกแล้วท่าน มันแตก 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 เฮ้ย แตกบ่ พี่น้อง แตกพี่น้อง
นั่น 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 เออ เอามาแตกให้เจ้า
แตกแล้ว
เออ
มันแตกแล้ว นี่ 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 นะ นะ โอ้ ดอกคืองามพี่ดอกเห็นไหม เนี่ยเป็นจังซี่แหละครับผม มันแตก บานผู้ยุพี่อยู่ งามครับบ่พี่น้องนะ นะ มุนอุ้ยปุ้ยเลย ห้อยเคีย นะ
เห็น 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 งาน งาน
นะพี่น้องนะ
ดอกงามคักพุ้นน่ะ
มันเอิ้นหยังนะ มันโผ มันโผพี่น้องนี่ บ่แม่นมันแตก มันโผแล้วพี่น้อง
โผแล้ว
เดี๋ยวหามูลก่อนครับ มันสิอยู่เหง้าเพ็กจังซี่ล่ะพี่น้อง มันโผพี่น้อง มันโผ บ่แม่นแตก มันโผพี่น้อง เอาไปก่อน เอาใส่ตะกร้ากระต่าก่อน เดี๋ยวเขาเจ้าสิเอา เขาเจ้าแห้งอยู่ใกล้พี่น้องแล้วนี่ ว่าถือว่าป่าแห้งอยู่ เขาเจ้าอยู่ใกล้ คันเห็นนี่ เขาต้องค่อยๆ เฮ็ดเด้อพี่น้อง เขาเจ้าสิแล่นมานะ น้องนะ ทีมงาน ทีมงานพี่น้อง ทีมงาน
นี่แตกหนึ่งเดียวอยู่นี่
ให้เพิ่นเบิ่งนะ พี่น้อง แตกหนึ่ง คันเห็นเอิ้นนะ ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง ใช่ล่ะ พี่น้องนะ นี่ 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 มันแตกผู้ยูเห็นบ่เนี่ย ผู้ยูอยู่ครับ นี่เห็นบ่เนี่ยนะ นี่
ผู้ยูอยู่นั่น
แม่นบ่ล่ะ โอ้ย แม่นอยู่
แม่น เอาห่วย
ตั้งหน้าบ่เห็นแตกสักเทื่อ มีแต่เพิ่นเห็นนะ กำลังงามเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังพี่น้อง
นี่ลูกมัน ลูกมันลูกมัน
เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนัง
ลูกมัน
แกงแซ่บแซ่บพี่น้องขึ้นใส่ผักติ๋วสดน้ำโกโกกน้ำแตกปุปูได้พี่น้องขึ้น สุดยอดเลย
ใส่หลอกพ่อไหม
เออ
ใส่หลอกพ่อไหม
แซ่บคักแซ่บเนี่ยแกงเห็ดเพาะเก็บเอาเอง เก็บเอาเองพี่น้องมันนี่ พี่น้องละพี่น้องละ นี่ครับ
ญาติสร้างหน่อยก็ได้
อย่าปากแห้งอย่าปากแห้งพี่น้องละ
เห็นว่ากระไดที่
<laughs> งามบ่พี่น้องหาง่ายง่ายห่วงย่ำชินพ่อย่ำบ่พ่อหาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงละดอกก็บ่ได้พี่น้องเนี่ยสวนพ่อพี่น้องละ ละงามบ่ละ คนร้อนอยู่ละละ เห็ดเพาะหนังหอมหอมนี่พี่น้องหอมห่วยๆอยู่ หอมเอาใส่กระต่ายแห้งหอมพี่น้องเห็ดเพาะปลาเห็ดหอมมันจะล่ะมันเป็นปลาเพกเนี่ยเห็นบ่เขียวพี่น้องละปลาเพกบ่ได้ครับมันสิอยู่เงาเพกเพราะว่าเงาเพกเนี่ยมันซุ่มฝนตกแล้วมันซุ่มนะครับเกิดเห็ดมันนี่ นี่ครับบรรยากาศนี่ ปลาเพกเบิดครับผมนี่ ปลาเพกครับผม นี่ละ มันสิอยู่เงาโหลดครับพี่น้องบางทีเขาเจ้าหาไปแล้ว ผ่านไปเขาบอกเคลียร์อยู่เงานะพี่น้องมันก็สีไปดีนี่เงายังเขาเคลียร์ไปมันสิเด้งดังออกมาเลยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเนาะว่าสร้างหน่อยสิหลายบ่ พี่น้องนะพี่น้องนะ นะมันแตกมันสิแมนบ่นอพี่น้องนะแมนบ่ครับละ แมนอยู่ครับแมนอยู่
โอ้ยอีหลีแม่นอีหลี
นั่น ทั้งเทียมันแตกเทียกับแมนนะครับมันแตกนอนนอนนอนนอเพกครับผมนี่ เป็นสิละ นี่นะครับผม แปดครับบ่ครับแปดบ่นี่ แปดบ่หาง่ายๆนะครับนี่
ก็หัวขวนมึงอยู่บ้านเมื่อละหน่อยเอ้ย
ครับผม แตกอีกแล้วครับ นะนะงามบ่นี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 ่ ละละนี่ ละละละมันแตกง่าเป็นสายเป็นสายเลยครับ นะนะ งามครับบ่โหละ ตันซ่อนเห็นละ ละ ขาดซ้ำ <laughs> ไอ้เจ้าเจ้าละ งามครับงามเนี่ย ละละละพี่พี่พี่ ละ งามบ่ครับผุนละสุดยอดเบิดแล้วบ่ นี่นี่นี่มาแม่น ป่าฝนตกใส่ป่าเพกขึ้นมาพี่น้อง นะ หาง่ายๆครับมาหกได้ครับ ยางหาผู้ใดตาดีก็ได้หลายพี่น้องตาสร้างหน่อยตาบ่ดี หน่อยๆก็มู
นี่น้อย
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นนี่ก็แม่นนี่ นี่นี่ละนี่ละ นี่ บ่แม่นซ้ำบ่ บ่แม่นซ้ำพี่น้อง <laughs>
เฮ็ดตัว
เฮ็ดตัวเฮ็ดตัว
มาอยู่
งามครับบ่โอ้ยเพิ่นคือได้หลายเหรอโอ
แนวแกงใส่กัน้
ยอย่างนี้ผักติ๋ว
พักติ๋ว
<laughs> ของคู่กันพี่น้องผักติ๋วนะ ผู้หมานพี่น้องงามงามของเราผู้ดอกไงจ๊ะ เบิ่งของช่างน้อยบัด เบิ่งของช่างน้อยบัดนี้ ช่างน้อยได้บ่หลายปานใดก็ไคกว่าวันอยู่พี่น้อง หมู่บ้านข้าหลงป่า มื้อนี้ไคแน่ หลายเติบอยู่ครับ หลายเติบอยู่ หมานพี่น้อง มื้อนี้หมานอยู่ หมานทุกคนเลยครับ มันดอกใหญ่กว่าเก่า ถือว่าได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง บ่ ใส่บ่ทันได้ บ่เบิ่งดู ให้เอฟซีเบิ่งดู ใส่ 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 นี่พี่น้องละ นี่บ่ทันได้ บ่ทันสิหลายส่ำใด เพิ่นว่าบ่ทันได้ละ พุ่น ได้บักหลายบ่ทันได้ซั่น พุ่นละ พุ่นละ โอ้ สิแกงใหญ่เด้ ใส่น้ำหลายๆ เอา ซดน้ำโกกๆ เลยพี่น้อง แทงเจ้าเบิ่งดูนี่ เอาเบิ่ง มาเบิ่ง
ห่อไว้แล้ว
ใส่
ห่อไว้ละ
นี่พี่น้องนะ หนักเติบอยู่พี่น้อง แข็งแรงแท้เรา ย่างวันก็มา วันมารถช่างน้อยวัน ค่ำแล้วครับ ค่ำแล้ว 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 อวยแล้วพี่น้อง มันนี้อวยแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้วครับ อวยแล้ว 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 โอ้ย ฮ้อนเอาครับ สุดยอดเลย แต่ว่าก็ม่วนครับผม แฮงเห็นเห็ด แฮงเห็นเห็ด แฮงม่วน บ่เมื่อยนะครับ เห็นเห็ด เห็นนะ ก้มหาแตก นะพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องมื้อนี้ ค่ำแล้ว หมานทุกคนนะครับผม หมานทุกคนนะครับ มีแต่ผู้มันหมานครับผม มีแต่ผู้มันหมาน เห็นละ นี่ มีแต่ผู้มันหมานพี่น้องมื้อนี้ หมานทุกคน หมานทุกคน หมานทุกคนเลยครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง มื้อนี้ช่างน้อยก็จะขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าว่าช่างน้อยได้เฮ็ดคลิปหยังให้เอฟซีเบิ่ง ก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่คอยติดตามรับชมช่องช่างน้อยพาเพลิน แล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะ ขอบคุณกำลังใจเอฟซีทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยมาตลอดนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ช่างน้อยก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
พ้อกันเห็ดปวกตัว
พ้อกันเห็ดปวกท่านพี่น้อง <laughs> นะ นี่ หมานนี่พี่น้องนี่ผู้นี้
สองสามมื้ออีกพ้อกันอีกเห็ดปวกว่าง
หมานหมานพี่น้องนี่